สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง 10 อันดับ แขวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนะครับ ซึ่งแขวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว มีแขวงอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 แขวงอุดมไซ มีพื้นที่ประมาณ 15,370 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 9 แขวงจำปาสัก มีพื้นที่ประมาณ 15,415 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 8 แขวงเชียงขวาง มีพื้นที่ประมาณ 15,880 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 7 แขวงเวียงจันทน์ มีพื้นที่ประมาณ 15,927 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 6 แขวงพงสาลี มีพื้นที่ประมาณ 16,270 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 5 แขวงคำม่วน มีพื้นที่ประมาณ 16,315 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 4 แขวงไชยบุรี มีพื้นที่ประมาณ 16,389 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 3 แขวงหัวพัน มีพื้นที่ประมาณ 16,500 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 2 แขวงหลวงพระบาง มีพื้นที่ประมาณ 16,875 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 1 แขวงสุวรรณเขต มีพื้นที่ประมาณ 21,774 ตารางกิโลเมตร ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ